สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ คุณพรระวีนะคะ <coughs> สวัสดีนะคะ ช่วงกี่โมงนะ ช่วงเที่ยงนะคะ เราจะมาเจอกันนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ ของแต่ละวันเนาะนะคะ ก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ให้กับข้าพเจ้าได้นะ เออ นะคะ เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้านิดนึงนะคะ ในการทำไลฟ์ในแต่ละวันเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ โอเค สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะ คุณส้มบอกว่า คิดถึงมากไม่เจอกันนานเลยครู <laughs> ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าเราก็เพิ่งได้คุยกันนะคะ เออ อุ้ย ขออภัย ขออภัย เสียงกอง ตกใจอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อ่า โอเค สวัสดีค่ะ คุณอาสมานะคะ สวัสดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ ตรงเนื้อหานะคะ ไฮไลท์ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนิดนึงนะคะ ทองนะคะ ยังได้อานิสงส์เชิงบวกจากภาวะสงครามต่อเนื่องนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ หลังเกิดเหตุระเบิดโรงพยาบาลในกาซานะคะ ซึ่งถือว่าผิดธรรมเนียมการสงครามนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ความเห็นเนี่ยได้แตกออกเป็นสอง สองทางด้วยกันนะคะ ก็คือ เอ่อฝั่งหนึ่งนะคะ ก็บอกว่ามาจากกลุ่มอิสลามปาเลสไตน์นะคะ ที่ เอ่อตั้งใจจะยิงไปที่ยิงขีปนาวุธไปที่อิสราเอลนะคะ แต่ว่าระเบิดดันมาตกอยู่ในโซนโรงพยาบาลนะคะ สองนะคะ ก็คือฝ่ายเอ่อฮามาสนะคะ โทษว่าเป็น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่อิสราเอลเนี่ยยิงขีปนาวุธไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ต่างฝ่ายต่างโทษกันไปโทษกันมานะคะ ทีนี้นะคะ อิสราเอลเนี่ยได้เผยแพร่หลักฐานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นเหตุนะคะ แต่ต้นเหตุมาจากการยิงจรวดพลาดของปาเลสไตน์เองนะคะ ก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนสหรัฐนะคะ ได้เดินทางมาถึงอิสราเอล แล้วก็กล่าวยืนยันได้แล้วว่าไม่มีการโจมตีใดๆจาก ไอ ดี อี นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าผู้บริสุทธิ์นะคะ ที่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม ปกติแล้วเนี่ย ธรรมเนียมในเรื่องของการทำสงครามนะคะ เขาจะไม่ไป เขาจะไม่ไปยิงกันที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรได้รับการประณามเนาะทีนี้นะคะก็โทษกันไปโทษกันมาแหละนะคะ ในกลุ่มของกลุ่มปาเลสไตน์ก็โทษว่าเป็นอิสราเอล อิสราเอลก็โทษว่าเป็นของกลุ่มปาเลสไตน์นั่นเองนะคะ ทีนี้ เราก็พยายามไปตามข่าวเนาะนะคะ จริงๆแล้วมันเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่ว่าเท่าที่รู้นะคะ ก็คือกลุ่มฝั่งอิสราเอลก็ได้มีหลักฐานว่าตัวเองไม่ได้ยิง แล้วก็ระเบิดของตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำความเสียหายแค่นั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ดูว่าเหมือนเหมือนจะเป็นการจัดฉาก เพราะว่ายังไม่เห็นจำนวนผู้ที่เสียชีวิตที่แท้จริง แล้วก็ที่ระเบิดเนี่ยไประเบิดในบริเวณที่อยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็พูดอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนในบริเวณนั้นน่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ปาน
มี หน่อย ห้าแผงแล้วก็มียาหม่อง
แอนตาซิน เข้าไหม ห้าแผง อ่ะทีนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะก็อาจเป็นการยั่วยุนะคะ สะท้อนภาวะสงครามที่รุนแรงนะคะ ก็เลยทำให้ทองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เกือบ สี่พัน จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เราจะมองอย่างไรนะคะ <coughs> เราดูคำแนะนำของนักวิเคราะห์ก่อนละกันนะคะคำแนะนำนะคะ ราคาทองคำนะคะ มีการยกระดับสูงสุดในรายวันขึ้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อเพิ่มขึ้นในระยะสั้นนะคะ สำหรับนักวิเคราะห์นะคะเขา
ไอ้มี มี
แนะนำ
วิตามินซี บีวิตามินอะไรวิตามินซีหรืออะไรนะที่ แขนขามันซามันมึนซา
วิตามิน B ไง สาม บี ที่เป็นแผงอะ
วิตามินบี
สามบี
แข็ง
กล่องสีชมพู เอากี่แผงคะ
เอาเอา เอาเอาแบบเป็นแผงอย่างเม็ดสีขาวๆนั่นได้ไหม
ไม่มี
ไม่มีมีแต่อย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
เออเอาเอาเอานี่เอามาแค่สองแผงก็ได้
เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อนๆนะคะ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
สองแผง
แอนนาซินกี่แผง เช็คดีๆก่อนนะป้า ขออภัยนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่ะ สวัสดีนะคะ บ้านเราตีกันที่โรงพยาบาล เออ นั่นแหละ มานะคะ เดี๋ยวเราพูดกันต่อเนาะในส่วนของ ของข่าวนิดนึงนะคะ ก็คือ เอ่อสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์นะคะ เขาบอกว่าราคาทองเนี่ยมีการยกระดับสูงขึ้นในแต่ละวันนะคะบ่งบอกว่ามีแรงซื้อเพิ่มขึ้นในระยะสั้นนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์คนนี้นะคะ เขาแนะนำให้เปิดซื้อทำกำไรระยะสั้นนะคะ เมื่อราคายืนอยู่เหนือประมาณโซน หนึ่งเก้าสามสอง นะคะ และ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ระยะสั้นนะคะ ราคาอาจปรับตัวขึ้น ราคาที่ปรับตัวขึ้นอาจมีแรงขายสลับเพิ่มขึ้นนะคะ แนะนำทยอยปิดสถานะซื้อทำกำไร หากราคาไม่สามารถที่จะผ่าน หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ไปได้นั่นเองนะคะ และให้ตัดขาดทุนนะคะ หากราคานะคะ หลุดแนวรับที่ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์นั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาแนะนำทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ วันนี้นะคะมีข่าวอะไรบ้างเพื่อนๆนะคะ ข่าวที่พวกเราจะต้องเจอนะคะในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์นะคะ ซึ่งเราก็จะไปไลฟ์ที่หน้าเพจของครูเปาเนาะในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือวันนี้นะคะรอติดตามถ้อยแถลงนะคะของนายเจอโรมพาวเวลนะคะว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับนโยบายในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือว่าการ จะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ผู้เทรดเดอร์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยให้การคาดการณ์ว่ามีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ที่ปีนี้เฟดอาจจะไม่ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ได้ เออนะคะ ทีนี้นะคะประธานทีนี้เรามาดูข่าวกันนะคะประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดนะคะ เปิดเผยรายงาน Beige Book ในวันพุธนะคะ ซึ่งจัดทำจากการสำรวจความเห็นและก็ข้อสังเกตต่างๆของเฟดทั้ง สิบสอง สาขานะคะ จนถึงวันที่ หก ตุลาคมนะคะ โดยในรายงานระบุว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอยู่ในภาวะที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมในช่วงเวลา หนึ่ง เดือนครึ่งที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่ภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานของสหรัฐยังคงผ่อนคลายลงต่อไปนะคะ แล้วก็ราคายังคงปรับขึ้นต่อไปในอัตราที่ไม่สูงมากนักนะคะ ทั้งนี้นะคะ เฟดระบุในบีดบุ๊กว่านะคะ ความเห็นส่วนใหญ่ระบุว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่มีเสถียรภาพในระยะใกล้ หรือมีแนวโน้มชะลอการเติบโตลงเล็กน้อยในระยะใกล้นะคะ แล้วก็ระบุเสริมว่านะคะ บริษัทโดยรวมคาดว่าราคาจะปรับขึ้นในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสข้างหน้า แต่ในอัตราที่ช้ากว่าช่วง สองถึงสาม ไตรมาสที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ยู เอส สิบ year กันนิดนึงนะคะ ในส่วนของพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี ยู เอส สิบ year นะคะ เรียกว่าสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีนะคะ เรียกว่าทำ new high ทำ new high ขึ้นไปเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลที่สูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนาะเพื่อนๆนะคะ เรียกว่าสูงมากๆอ่ะเพื่อนๆลองดูเนาะนะคะ เดี๋ยวเราขยับใน time frame ใหญ่ๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็คือสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีตั้งแต่ปี สองพัน กรกฎาคมปี สองพันแปด นะคะอ่ะแต่ทีนี้มันยังมีสูงกว่านั้นนะคะ อยู่ในประมาณปี สองพันสี่ นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้นะคะ อัตราในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ขึ้นไปจนถึง เรียกว่าสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีเลย แล้วยังไงต่อดีนะคะ แล้วยังไงต่อดีในสถานการณ์ คือว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าเงินที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้นะคะราคา เอ่อ ยู เอส Dollar Index มีลักษณะของการแข็งค่าขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็รวมถึงทองด้วยนะคะ ทองก็มีการปรับตัวขึ้น ทีนี้สถานการณ์จะยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคกัน แต่ก่อนที่จะวิเคราะห์ทางเทคนิคเนาะนะคะ เราก็มาดูกันเขาบอกว่านักลงทุนนะคะ พิจารณาผลประกอบการของบริษัทนะคะ อย่างถี่ถ้วนนอกเหนือจาก คือจริงๆเนี่ยตลาดหุ้นในอเมริกาก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็ความเกิดจากความตึงเครียดในตลาดนะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวยังแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบหก ปีนะคะ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยได้รับแรงกดดันนะคะ เพิ่มเติมต่อหุ้นนั่นเองทำให้หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงนะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปเป็นที่ สี่จุดเก้าศูนย์สอง นะคะ แต่ตอนนี้มันขึ้นไปเป็น สี่จุดเก้าหกหก แล้วนะ ขึ้นไปมากกว่าเดิมอีก เรียกว่าทำ นิวไฮไปแล้วตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันเจ็ด นะคะ ทีนี้ความกังวลนะคะ เกี่ยวกับการขยายตัวของสงครามอิสราเอล แล้วก็ฮามาสในตะวันออกกลางส่งผลทำให้ราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้คำถามต่อมาก็จะถามเกิดขึ้นว่าแล้วสงครามนี้จะจบหรือยังนะคะ สงครามนี้จะยังมีต่อไปหรือไม่นะคะจากสถานการณ์ที่เรารู้สึกนะคะ เราก็รู้สึกว่าสงครามยังคงมีต่อนะคะ แล้วมีโอกาสที่อาจจะบานปลายมากขึ้นก็ได้ เออ นะคะ อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดกันตามหลักทางเทคนิคนะคะ เราจะวันนี้เนาะนะคะ วันนี้กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ได้มีการเทขายทองคำนะคะ ลงมาที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า ตันนะคะ ก็ถือว่าขายเยอะมากเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นปริมาณการขายที่เยอะนะคะ แต่คราวที่แล้วนะนะคะ เพื่อนถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ ราคาเนี่ยน้ำมันเนี่ย ไอ้กองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายลงมา หกจุดเก้า ตัน ขายลงมา หกจุดเก้า ตัน แต่ทำให้ราคาลงมาได้ขยับลงมาได้แค่เล็กน้อยเท่านั้น และสุดท้ายปรับขึ้น แบบ ไปไกลๆเลยอาจจะเนื่องมาจากภาวะสงครามอะเนาะนะคะแล้วทีนี้เราจะมองอย่างไรดีนะคะเราก็มองว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าสมมุติว่า ตามหลักนะคะตามหลักเนี่ยถ้ามีขึ้นก็ต้องมีลงเออนะคะเราก็เลยคิดว่าอ่ะวันนี้เราคิดว่าราคาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่ชะลอตัวลงมาได้บ้างเออนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะอย่างแรกที่เราจะได้ก็คือ risk reward เราอาจจะค่อนข้างดีนะคะก็คือ stop loss ก็จะสั้นนะคะสำหรับขา sell อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรามองว่าราคามีโอกาสที่จะย่อตัวก่อนขึ้นต่อนะคะราคามีโอกาสย่อตัวก่อนขึ้นต่อเพราะฉะนั้นนะคะเราจะให้น้ำหนักกับฝั่ง sell โดยจะ sell อยู่ในโซนประมาณนะคะหนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะคะถึงหนึ่งเก้าหกศูนย์นะคะแล้วตั้ง stop loss นะคะที่หนึ่งเก้าหกห้า อันนี้คือแนวทางของเราเนาะ stop loss ประมาณห้าร้อยจุดนะคะแล้วก็เก็บกำไรที่หนึ่งเก้าสี่ศูนย์หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่านะคะราคาอาจจะลงมาที่ fair value gap นะคะอยู่ในโซนประมาณหนึ่งเก้าสามสองก็เป็นได้นะคะซึ่งก็จะตรงกับที่นักวิเคราะห์เขาได้คาดการเอาไว้นะคะอ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะคะมุมมองในวันนี้นะคะขอเปลี่ยนหน้าเล็กน้อยนะคะแล้วก็มองว่านะคะคิดว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้ก่อนนะคะที่จะ ขึ้นต่อนั่นเองนะคะโอเคไหมอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่ะตามนี้ตามนี้นะคะโอเคเพื่อนๆพอได้ไหมนะคะ อ่ะนะคะแผนการก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ยู เอส Dollar Index นะคะกับในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลสิบปีนะจริงๆแล้วทำ New High ไปแล้วใช่ไหมทำ New High ไปที่ สี่จุดเก้าสอง แต่ตอนนี้มันขึ้นไปที่ สี่จุดเก้าหก แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดเรานะคะโอกาสถ้าเราเราพูดกันตามเทคนิคเนาะมันมันมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนั่นแหละนะคะมันก็มีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะคะโดยแนวต้านถัดไปของพันธบัตรรัฐบาลสิบปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คำถามก็คือการที่อัตราดอกเบี้ยมันเพิ่มพันธบัตรอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่มสูงมากขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรนะคะ มันก็ส่งผลทำให้ความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนทองอาจจะลดลงเพราะว่า ในเมื่อนะคะเราไปลงทุนกับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันส่งผลอะไรมันก็ส่งผลทำให้เขาเรียกว่าอะไรส่งผลให้อ่ะพอเราลงทุนเรามีผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่ถ้าทองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะคะทีนี้แล้วยังไงต่อดีนะคะแต่ทองเนี่ยยังมีประเด็นอีกเรื่องนึงที่จะทำให้ทองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ก็คือในเรื่องของสงครามที่ยังไม่จบไม่สิ้นนี่แหละนะคะที่ที่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็เดี๋ยวรอดูติดตามเอาแต่ในฐานะที่พวกเรานะคะเทรดกันเป็นรายวันใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็วางแผนกันเป็นรายวันตามหน้างานเนาะนะคะแล้วก็อย่าลืมว่านะคะทุกๆการเทรดเนี่ยมันมีความเสี่ยงทั้งหมดเลยเราก็อยากจะบอกเพื่อนๆในส่วนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรามัดระวังในเรื่องของการเทรดด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ทีนี้เราต้องบอกว่านะคะเราต้องบอกว่านะคะเราต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่านะคะถ้าสมมุติว่าเอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเราก็จะไปอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของข่าวสงครามเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรนะคะแล้วก็ ไลฟ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่มี Pepperstone นะคะ Pepperstone นะคะเป็นสปอนเซอร์ให้กับไลฟ์ของเราในทุกๆวันนะคะก็ต้องขอบคุณ Pepperstone ด้วยแล้วก็นะคะตอนนี้นะคะ Pepperstone นะคะเขาก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนของครูเจี๊ยบนะคะอ่าเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆสำหรับนักเรียนของครูเจี๊ยบนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสนใจที่จะเข้าห้อง วี วี ไอ พี นะคะก็ง่ายมากเลยก็คือสมัคร Pepperstone นะคะ ตามลิงก์ด้านบนนี้นะคะแล้วก็ฝากเงินหนึ่งร้อยเหรียญนะคะเพื่อนๆก็จะได้อ่า ได้เข้าห้อง วี วี ไอ พี ไปแบบฟรีๆเลยนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากที่จะได้ตรงนั้นนะคะยังได้หนังสือ Forex Trick นะคะได้เข้าห้อง วี วี ไอ พี นะคะแล้วก็ได้ส่วนลด อี เอ ด้วยแล้วก็ได้ ใช้ Trading View นะคะประเภทโปรฟรีหนึ่งปีถ้าฝากเงิน หนึ่งพัน เหรียญนะแต่ถ้าเกิดว่าฝากต่ำกว่า หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยนะคะสามอันบนก็จะได้แต่ว่าอันล่าง Trading View Pro เนี่ยจะไม่ได้นะคะอันนี้ก็แจ้งไว้นะคะก็หวังว่านะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้คือไม่ต้องเสียเงินในเรื่องของการลงทุนเสียเงินในเรื่องของการลงทุนปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมจาก Pepperstone ถ้าเกิดว่าสมัครผ่านลิงก์สปอนเซอร์นั่นเองนะคะก็ต้องขอบคุณ Pepperstone ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็สรุปแผนในการเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปแผนให้กับในห้อง วี วี ไอ พี อีกรอบหนึ่งนะคะโอเคไหมขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีแล้วก็มีกำไรกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสวัสดีนะคะไปละบ๊ายบายอย่าลืมนะวันนี้มีข่าวตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ข่าวในเรื่องของการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนาะซึ่งเราก็จะมาเจอกับเพื่อนๆที่หน้าเพจของครูเปานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะว่าข่าวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะลักษณะของข่าวที่จะมีเนาะก็จะมีช่วงทุ่มครึ่งซึ่งคาดการณ์เป็นบวกต่อทองนะคะทุ่มครึ่งดัชนีภาคการผลิตของธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะคะซึ่งคาดการณ์เป็นลบตัวเลขเป็นลบคือเศรษฐกิจถดถอยแต่ลบน้อยลงนะคะคาดการณ์เป็นบวกต่อทองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ช่วงสามทุ่มรายงานยอดขายบ้านมือสองนะคะคาดการณ์เป็นบวกต่อทองเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามอันนี้เป็นแค่ค่าคาดการณ์นะเพื่อนๆจะต้องดูค่าจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะโอเคไหมก็มาแจ้งข่าวเพื่อให้ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆขอบพระคุณมากๆนะคะ